สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ครับ วันนี้กลับมาพบกับผมครับเป็กครับและน้องน้ำหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ
เราอยู่ที่สุวินทวงศ์สี่สิบหก
ใช่ครับผม
วันนี้พามาดูนะครับพวกกลุ่ม เอส ยู วี
ค่ะ
นะทั้ง เอส ยู วี เล็กครับ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย
ค่ะ
และตัวใหญ่เลยนะ เครื่อง สองพันสี่ร้อย
อ่า
อย่างซี
อืม
อาร์ วี
ค่ะ แล้วด้านหน้านี้ก็จะมีป่าปลายที่เป็นเอ่อรถเจ็ดที่นั่งด้วยไหมเราพาดูด้วยไหม
อ่าเขาเรียกว่าเอ็มพี วี อ่า
อ่านะคะ ก็เป็น
Sienta
ขนาดเล็กนิดหนึ่งนะคะ
Veloz นะครับ
อ่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งกับพี่เป๊กจะพาดูเนาะเดี๋ยวไล่มาดูคันนี้ก่อนไหมนี่
คันไหน
คันนี้ คันนี้รู้สึกว่าปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เพิ่งเอามาวาง
ครับ
นะคะ คันนี้เป็น Toyota Corolla Cross ที่เป็นตัวไฮบริด หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium ถือว่าเป็นตัวรองท็อปแต่ได้ออปชันก็ถือว่าค่อนข้างที่จะครบเลยค่ะพี่เป๊ก ปี สองพันยี่สิบสอง ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ไมล์แสนนิดๆเองพี่เป๊ก
ใช่ ไมล์แสนกับหลักพันนะครับ เจ็ดห้าเก้า
ค่ะ
สีออกเขาเรียกว่า บลอนเทานะ เป็นบลอนเทาตะกั่วนะ
อ่า
เผื่อใครสนใจนะครับ
อืม
ปียังใหม่อยู่เลย
ค่ะ ใช่
warranty แบตเหลือเยอะ
เหลือเยอะเลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เป็นตัวพรีเมียม ก็ถือว่าเป็นตัวรองท็อปอ่า
ผ่อนสักหมื่นสองกว่าเอง
เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ พี่เป๊กจ๋า คันนี้ก็เป็น Toyota Corolla Cross นะคะ เป็นรถ ห้า ที่นั่ง ออปชั่นให้มาครบครันเลยนะ นี่ ก็ได้เป็นภายในคุมโทนสีเป็น Piano Black สีดำนะคะ
อ่าสีดำนะครับ จอยังไม่แกะเลยคุณ
อ่า อ่า พวงมาลัยมีฟังก์ชันด้านซ้ายด้านขวานะคะ
ครับ
ให้มาครบครันเลย ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ค่ะ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันค่ะ
ครับ ก็เป็น เอส ยู วี crossover นะครับ ขายดีนะ แล้วก็เครื่องมันก็ไม่อืดอะนะ เครื่องพันพันแปด
ค่ะ
warranty แบตก็เหลืออีกตั้งเจ็ดปีนะ
อืม
warranty แบตเหลืออีกเจ็ดปีเลย
นี่
นะสนใจมาจัดได้คันนี้
ได้ท้ายไฟฟ้า ใช่
แต่เอาจริงป่ะ
ด้านหลังก็กว้าง
มันมีคันหนึ่งที่คุ้ม
อ่ะ คันไหนเอ่ย พี่เป๊ก
ไมล์มันสามหมื่นไง แล้วปีมันใหม่กว่า
เออ อืม
เพิ่มเพิ่มสามหมื่นบาทไมล์น้อยกว่าเจ็ดหมื่นโลใหม่กว่าปีหนึ่งน้ำหนึ่งว่าคุ้มป่ะ
เออ อ่ะฮะ คุ้ม
อ่ะมาดูคันนี้ครับ แต่มันจะเป็นสีออกเทาฟ้านะ
อืม
นี่คันนี้เลยนะครับเฉดในเล่มชื่อว่าเทาเหมือนกัน คันนี้ปียี่สิบสองจดยี่สิบสามไมล์สามหมื่น
อืม
เจ็ดแปดเก้า
เพิ่มมาอีกแค่สามหมื่นสามหมื่นบาทนะคะ
อ่า ใช่ไหมเจ็ดแปดเก้าไหม
เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน
อ่าไมล์สามหมื่นหกปียี่สิบสาม
เออ คันนี้เป็นปียี่สิบสาม
อืม
เฮ้ยหนูว่าคุ้มกว่าคุ้มกว่า
ใหม่ปะ ก็ถึงบอกใหม่กว่าหนึ่งปีเพิ่มสามหมื่น
และเออแล้วก็เลขไมล์ก็อยู่หลักหมื่นด้วยนะคะ
สามหมื่นหก
ก็คือไม่ไม่ข้ามห้าหมื่นอ่ะ อยู่ประมาณ สามหมื่นหกพัน โล เป็นตัวไฮบริดพรีเมียมรุ่นเดียวกัน แต่ว่าตัวเนี้ยจะออกเป็นสีเทาเฉดออกฟ้าไปหน่อย
ครับ
นะคะ ก็ใครชอบสีนี้ก็มีนะ คนชอบสีนี้เยอะแยะ
อืม
ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีค่ะพี่จ๋า
เฉดสีนี้ครับเบาะภายในจะจับคู่กับเบาะแดงอ่า
อืมนี่
ถ้าเป็นสีบลอนด์เนาะสีบลอนด์กับสีน้ำตาลภายในมันจะดำล้วนน้ำหนึ่งแต่ถ้ามันเป็นสีขาวสีดำสีเทาฟ้าเนี่ยภายในมันจะเป็นแบบสีแดงไวน์แบบนี้
ค่ะ ค่ะ อืม รถไม่ช้ำนะคะ แล้วก็มีกล้องบันทึกภาพหน้ารถให้ด้วยนี่นะคะ
อ่า ครับ รู้สึกว่ากล้องอันนี้มันเชื่อมต่อกับแอปได้ปะ
น้ำหนึ่งไม่แน่ใจอะค่ะเชื่อมได้ใช่ไหม
มันเชื่อมได้นะถ้าที่ผมจำได้นะแล้วก็มี cruise control นะครับ
ค่ะ
ใบปอศูนย์ห้อยอยู่เลยคุณรถบ้านมือเดียวไมล์สามหมื่นหก
เออ ค่ะ
สภาพดี
ได้แอร์แบบแยกอิสระซ้ายขวา dual zone นะคะด้านหลังกว้างนั่งสบายรถห้าที่นั่งค่ะมีแอร์หลังให้ด้วยพี่เป๊ก
ครับ เบาะหลังก็พับได้แบบนี้ครับสี่สิบ หกสิบนะอเนกประสงค์ครับมีความสะดวกขึ้นฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสามพันสองร้อย
อืม
เนี่ยได้ไมล์แค่สามหมื่นนะครับคอสตัวนี้ก็เป็นไฮบริดนะประหยัดน้ำมันยี่สิบสี่โลลิตร
นี่ ค่ะ
warranty แบตเหลือเจ็ดปีหนึ่ง
อืมนี่มีกล้องมองหลังขณะถอยจอด
เจ็ดปีครึ่งด้วยซ้ำ
ใช่มันปียี่สิบสาม
นะยี่สิบสามยังใหม่อยู่เลยไมล์สามหมื่นนะ
นี่ด้านหลังกว้างนะคะ
นี่ มีตัวปะยางให้ปะยางนะครับเติมลมไฟฟ้านะ
พี่เป๊ก ใช่ แม่แรงต่างๆอ่า
สนใจครอสนะครับคันนี้มาจัดได้ไหนๆเราก็ไปสีบลอนด์สี
สนใจ
สีเทาฟ้าแล้ว
มาสีขาวบ้าง
สีขาวคันนี้เพิ่งหลุดจองลูกค้าแหม่มมา
เออสีขาวตัวนี้
ห้าสองเก้าเจ็ด
เป็นสีขาวมุกค่ะ นะคะเป็นสีขาวมุกนะคะนี่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบสอง แต่ว่าคันนี้เลขไมล์ก็ไม่ข้ามแสนพี่มาอยู่ประมาณ เก้าหมื่นสามพัน โล ตัวนี้เป็นรุ่นเดียวกันเลย หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ก็ราคาก็จะเท่ากับตัวนู้นนะคะแต่ถ้าเพิ่มแค่
ใช่
สามหมื่น พี่ได้ปี ยี่สิบสามได้ไมล์น้อยอ่ะก็อยู่ที่ตัดสินใจ
อ่า พี่พี่ว่าถ้างั้นสีขาวคนนี้ก็คุ้มกว่า
อ่ะก็เพราะว่า
คุ้มกว่าสีบลอนด์
ถ้าอ๋อถ้าสีบอลตัวนู้นใช่ไหม
ถูกไหม ไม่มันน้อยแล้วไม่ได้ขาวมุกนะขาวมุกนี่ออกป้ายแดงนี่เพิ่มหมื่นหนึ่งนะ
ค่ะได้ขาวมุก อือหือ
นะใครสนใจคันนี้ครับเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันผ่อนแล้วหมื่นสองหน่อยๆ
ยังว่างอยู่เพราะว่าเพิ่งหลุดจองมาบางทีการหลุดจองเนี่ยทำไมถึงหลุดจองบางทีไฟแนนซ์
นะได้สีขาวตัวพรีเมียม ไม่ผ่าน
อ่านะคะบางทีไฟแนนซ์
และสีขาวลูกค้าถามเยอะนะครับหลุดจองแล้วรีบมาจับรีบมาจองกันมีกล้องถอยจอทัชสกรีนนะครับมีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ cruise control ให้คุณครบแล้วโคโรล่าคอสักคันนะครับสีขาวหายากนะไมล์แค่ เก้าหมื่น นะครับอเนกประสงค์ครับเป็นห้าที่นั่งมีที่วางแขนเบาะหลังพับได้มีแอร์หลังให้คุณครบถ้วนเลย นะครับประตูท้ายก็เปิดแบบไฟฟ้านะครับเบาะหลังก็สามารถพับได้นะครับสนใจก็นะสีขาว
อืม
นะเป็นรุ่นแบบเนี่ยถ้ามันเป็นสักปียี่สิบสอง ยี่สิบสามมันจะเป็นช่วงหกสิบปีโตโยต้าน้ำหนึ่ง
อืม
ทุกคันจะมีสติ๊กเกอร์หกสิบปีแปะไว้
อืมยังว่างอยู่ทั้งสามคันเลยสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ
อ่า ครับ ก็ถ้าใครอยากได้แบบเบนซินเราก็มีน้ำหนึ่ง
อ่ะ
หนึ่งจุดแปด
ค่ะ
สปอร์ตไปไปดูคันนั้นดีกว่า
เออสีสีสีขาว
ใช่
นี่
ปีเท่าไหร่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองไหม
ทะเบียนสามขอไข่ชอช้างแปดสี่หกสี่กรุงเทพมหานครได้เป็นสีขาวมุกค่ะคันนี้นะคะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด สปอร์ตปี ยี่สิบสอง นะคะเลขไมล์อยู่ประมาณแสนกับอีก สองพัน โลแสนกับหลักพันเหมือนที่พี่เป๊กว่าเลยนะคะ
ค่าเท่าไหร่หกสองเก้าเหรอ
ค่ะราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน ค่ะอันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะถ้าใครแบบว่าเอ้ยยังยังไม่ยังไม่อยากเปลี่ยนใจใช้แบบไฮบริดยังชอบน้ำมันล้วนอยู่เราก็มีค่ะนี่อ่า
ครับ ก็คล้ายๆกับอัลติสตัวสปอร์ตนั่นแหละนะครับมี
สภาพสวยเลย ค่ะ
cruise control ให้แล้วแต่มันจะยกสูงหน่อยๆเบาะหลังพับได้ครับเครื่องยนต์ตัวเดียวกับอัลติสเลยนะ
อืม
เนี่ยมีจอแต่ว่าจอเนี่ยมันก็จะใหญ่กว่าเขา
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
กว้างกว่าหนูว่าเก็บของได้เยอะกว่าเพราะว่ารูปทรง
อ่าเบรกมือเป็นแบบเหยียบแต่ถ้าอัลติสเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้ว
อ่า
cruise control มีให้เหมือนกัน
อืม ค่ะ
หกสองเก้าผ่อนสักหมื่นหนึ่ง
นี่
ไม่ถึงหมื่นหมื่นกับอีก
นิดนิดอ่าหมื่นนิดนิดนะคะ
หกร้อยหมื่นกับหกร้อยประมาณนี้
ก็
หนึ่งตัวท็อปสุด
สนใจทักมาอ่ามาดูตัวโฉมหน้าใหม่ค่ะพี่จ๋าตัวนี้นะ จะเป็นตัวเขาเรียกเป็นตัวพิเศษ
อ่าหนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety จี
อาจจะเรียกว่าเป็นตัวพิเศษ
อาร์ Sport
เออนี่
สองบรรทัดชื่อเขา
ใช่วิพูดครบ พูดครบถ้วนเลย คันนี้ปี ยี่สิบสอง ค่ะ ไม่ไม่หลักหมื่นเหมือนกัน ไม่อยู่ประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน โลค่ะพี่เป๊ก คันนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน
ครับ
อ่า ก็จะได้อะไรมาก็คือ
ชุดแต่งรอบคัน
ตัวรถ ใช่ ตัวรถสีขาวมุกหลังคาสีดำ
หลังคา black top
ได้ชุดแต่งแบบ จี อาร์ Sport แบบเท่ๆเลยค่ะ นี่คือว่าเป็นตัวท็อปของเขาเลย
และที่สำคัญนะครับหลังคา black top เนี่ยเขาลงเล่มด้วยนะ ในเล่มจะขึ้นว่าสีขาวดำครับเป็นแบบ
อืม อือหือ
มันเป็นหลังคา black top ตั้งแต่โรงงานอะนะครับแล้วก็ช่วงล่างจะไม่เหมือนตัวอื่นน้ำหนึ่ง
อืม ค่ะ
จี อาร์ เป็นตัวเดียวที่ช่วงล่างเขาจะ firm กว่าเขาเหมือนเปลี่ยนโช้คจากแบบ
อือหือ
ตามโรงงานอะก็คือไม่ได้แบบเอามาเปลี่ยนเองนะ
ค่ะ
เป็นสเปคเดิมโรงงานเขาเปลี่ยนโช้คให้นะอันนี้
อ๋อก็คือ
มันจะ firm กว่า
ก็คือโช้คอาจจะแบบว่าดีกว่านุ่มกว่าตัวรุ่นอื่นเกาะ
ไม่ได้นุ่มกว่า firm กว่า
เกาะถนน
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรเกาะถนนดีกว่าอืม
ซิ่งกว่าเอาใช้คำนี้ดีกว่าซิ่งซิ่งได้ดีกว่านะแล้วก็ตัวล้อก็ได้เป็นลายที่มันไม่เหมือนใครมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาครับ
ค่ะ
นะแล้วเบาะครับเป็นเบาะลาย จี อาร์ เลยนี่เห็นไหมโลโก้จี
ค่ะนี่เออ
อาร์
นะคะ พวงมาลัยก็มีฟังก์ชันให้ครบครัน เพราะว่ามีเรดาร์หน้ารถ มีกล้องบันทึกภาพ
ใช่กระจกตัดแสงออโต้
กล้องบันทึกภาพนี้ได้หน้ารถไม่พอหลังรถด้วยนะคะ
ใช่
แล้วก็เนี่ยหลังคาเห็นไหม
อ่ะราคาเป็นแบบสลูปให้แล้ว
ใช่ค่ะ มีการเตือนการออกนอกเลน การเตือนก่อนการชน
ครับ
Toyota Safety Sense คันนี้ให้ครบเลย
ใช่ถ้าใครอยากได้สเปคประมาณนี้นะผมมีนะครับสเปคประมาณนี้ผมมีสองคันอีกคันนึงเนี่ยไม่จะแปดหมื่นน้ำหนึ่งแต่ราคาถูกกว่าตั้งสองหมื่นบาท
ค่ะ
พูดง่ายๆคือสามหมื่นโลกับสองหมื่นบาทปีเดียวกันเลือกเอา
อืม ค่ะ อ่ะ ก็สนใจก็ทักมาดูท้ายอย่างแบบได้เซ็นเซอร์ถอย
ใช่
ไฟนี่คือโครมลมดำเลยแบบดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวเลยนะคะ
ไฟลมดำ
ดูพร้อมซิ่งอ่ะพร้อมลุยนะคะคันนี้สนใจก็ทักเข้ามาได้เลย
ครับ
อ่ะ ไปดูกันต่อค่ะ
นี่น้ำหนึ่งมีอีกหนึ่งคันที่พี่ว่ามันน่าสนใจนะเพิ่งเข้ามาปีสองห้าน้ำหนึ่ง
โอ
รถมือสอ้งนะแต่ปีสองห้าไม่แบบเท่าไหร่หลักพันน่ะน้ำหนึ่งแล้วราคาดีนะคันนี้
ใช่ ไม่ หกพันหกร้อย กิโลนะคะ
เออ
กับ
ราคาโคตรถูกเลยเจ็ดห้าเก้าเอง
เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน กับโตโยเอ่อกับยาริสโตโยต้ายาริสครอสคือใครที่แบบว่าไม่อยากได้รถใหญ่เหมือนครอสแต่อยากได้ออปชั่นเหมือนครอสอยากได้แบบรถแบบขนาดไม่อยากได้เหมือนแบบยาริสมันอยู่กึ่งกึ่งกลางๆ
ยาริส ประหยัดน้ำมันกว่าด้วยยี่สิบห้า ยี่สิบหกโลลิตรได้นะนะครับเครื่องพันห้า
อืม ก็ ก็เหมือนประมาณว่าใครที่อยากได้รถที่ประหยัดเหมือนอีโคคาร์เหมือนยาริสแต่อยากได้แบบว่ากลางๆได้ออปชั่นครบ คันนี้ก็ถือว่าให้มาครบครันเลย
อันนี้มันตัวท็อปสุดนะน้ำหนึ่ง
หนูชอบอย่างหนึ่งพี่เป๊กเขามีตรงนี้ด้วยนี่
อะไรอ่ะ
เป็นตัวกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า
อ๋อ
เออนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะได้หน้าจอใหญ่มากๆเลย
อ่ามี Adaptive Cruise ทุกอย่างครบแล้ว
เป็น cruise control น่าจะเป็นตัว Adaptive เลยนะคะ
เป็น Adaptive มันจะมีเว้นระยะได้นะครับ
อ่านี่
Air Digital Push Start ครับมันเป็นตัวชื่อรุ่นมันยาวๆหน่อยน้ำหนึ่งดูให้พี่หน่อย
ค่ะ Toyota Yaris Cross เอช อี วี
Luxury เนี่ยท็อปแน่นอน
ใช่ตัวท็อปค่ะ Premium Luxury หนึ่งจุดห้า เครื่อง หนึ่งจุดห้า น้ำหนึ่งไม่แน่ใจว่าเขาประหยัดอยู่ประมาณ ยี่สิบสาม หรือยี่สิบเก้าด้วยอะไรอยู่ประมาณเนี้ย
ยิบ โอ้ยเกิดไม่ใช่อันเนี้ยพี่พี่ดูสเปคมันยี่ห้ายี่หกเลย
อ๋อก็อยู่ประมาณกลางๆ
มันจะประหยัดกว่าคอร์สประมาณสองโลต่อลิตรอะ
อืมนะคะ
นะครับ
ก็คือใครอยากได้แบบว่าไม่อยากได้รถใหญ่เท่า Cross แต่อยากได้ออปชั่นเหมือนกัน อยากได้ประหยัดเป็นยาริสนะ ตัวนี้ก็ถือว่าให้ครบครันพี่เบาะหนังแล้ว
ไม้หกพัน
แล้วเบาะหนังแบบนุ่มด้วยอ่ะพี่เป๊กลองจับสัมผัสดูดิเนี่ยเห็นไหม
อืมใช่ อ่ะถือว่ามันเป็น soft touch นะครับมีรูระบายอากาศนะคลายความร้อนได้ดีขึ้นและไมล์หกพันครับกับราคาแค่เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน
เออ แล้วก็หลังคาเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ panoramic ป่ะ
อ่าใช่มันสองมันสองชิ้นไงมันไม่ได้ชิ้นเดียวนะถึงข้างหลังเลย
คือมันคือไม่สามารถเปิดได้เหมือน Cross แต่ว่าสามารถมองเห็นด้านนอกได้
ใช่ ครับ
อ่า
อ่ะใครหาอยู่มาจัดได้นะครับบอกก็พับได้สี่สิบหกสิบแอร์หลังต่างมีให้คุณครบถ้วนแล้ว
แล้วก็
นะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยน้ำหนึ่ง
ท้ายได้ท้ายไฟฟ้าเหมือน Cross เลยแต่ว่าเนี่ยแล้วก็ตัวที่กั้นฉากก็เหมือน
อ่า
Cross เนี่ยเห็นไหมพี่
ครับ
อ่าเนี่ยกั้นฉากเหมือน Cross เลย ให้แบบมาครบคันไมล์ หกพัน โลเองนะคะนี่
นี่มีที่ซ่อนของ
ซ่อนของตรงนี้นี่นี่ซ่อนเงินเมีย
<laughs> นี่ซ่อนเงินภรรยาได้นะครับ
<laughs>
อ่ะพ่อบ้านนะครับเอาไปจัดได้ มา
สนใจทักมาได้เลยค่ะ
น้ำหนึ่งเราไปนี่ดีกว่าคันนี้ดีกว่ายอดนิยมเลยนะมากี่คันก็ไปหมดนะสำหรับ เอช อาร์ วี ตัวโฉมก่อนปัจจุบัน นี่คันนี้น้ำหนึ่งสองสี่แปด
อืม คันนี้ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะนะคะเป็นรถที่เข้ามาก็ปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะคะคันนี้ราคาประหยัดด้วย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน
อ๋อ สิบเจ็ดจุดสิบแปดครับคันนี้เป็นรุ่น E Limited
ไมล์ก็ไม่ได้ว่าเยอะนะไมล์แสนสามก็ถือว่าระยะทางเหมาะสมแหละกับปี
แสนสาม
สองพันสิบเจ็ด นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด ใครที่แบบมันเป็นเครื่องเดียวกับตัว Civic อะพี่เออใครที่แบบว่าไม่อยากได้เครื่อง
อืม ใช่
หนึ่งจุดแปด แต่ว่าไม่อยากได้ซีดานสี่ประตูอะนี่เลยนะคะตระกูล Honda
รุ่น E Limited เนี่ยมันมี story เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังไหม
อ่าเล่าเลยอยากฟัง
ต้องบอกงี้ครับ ในยุคสมัยหนึ่งอ่ะ เอช อาร์ วี มันขายดีมากนะสมัยก่อน Toyota ไม่มีนะครับแบบ เอส ยู วี เล็กแบบเนี้ย ก่อนแบบ
อืม
Corolla ก่อน ซี เอส อาร์ นะมันจะเป็นรุ่นนี้ก่อน
ค่ะ
แล้วขายดีมากนะครับตั้งแต่ปีสิบห้าที่เขาผลิตอ่ะนะ
อืมอืม
มันจะมีรุ่นแค่สองรุ่นย่อยครับคือ E กับ อี แอล อี แอล คือท็อปสุด
อืม
E คือรุ่นเริ่มต้น
ค่ะ
แต่ E Limited เนี่ยมันจะมีหลังจากนั้นประมาณปีหนึ่งเพราะอะไรรู้ป่ะรถเขาผลิตไม่ทันตัวท็อปเนี่ยลูกค้าจองเยอะมากคือ อี แอล นะแต่เขาผลิตไม่ทันเขาก็เลยเอาตัว E ครับ
ใส่
โครงสร้างตัว E มาใส่ออปชั่นตัวท็อปคือ อี แอล เขาเลยเปลี่ยนชื่อเป็นรุ่นกลาง
อืม
E Limited
อืม
แตกต่างกับรุ่น อี แอล อ่ะคือตัวท็อปแค่อย่างเดียวคืออะไรรู้ไหมหนึ่ง ไม่มีซันรูฟ
อื
เพราะเขาเอาบอดี้
ม
หนึ่งจุดแปด E ที่ไม่มีซันรูฟมาใส่ออปชั่นตัวท็อปของอี
ค่ะ
แอล
อื
นะอันนี้เป็น story ของเขานะครับมันขายดีจนมันผลิตไม่พออ่ะ
ม อือหือตัว H
ก็เลยผลิตรุ่นย่อย
อ่านะคะก็ได้เป็นเบาะหนังเหมือนที่พี่เป๊กว่าเลยนะคะได้เป็น
ใช่ ฟังก์ชันตัวท็อปเลยมันเป็นเป็นเป็นฟังก์ชันเดียวกับตัวท็อปเลยครับกุญแจ
เบาะหนังเลยนะคะ
keyless สองฝั่งมีจอมีกล้องครับนะ
ค่ะ
แล้วก็เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะแอร์ปรับดิจิตอลนะครับมี
นี่ ค่ะ
cruise control ฟังก์ชันครบอะผมบอกเลยฟังก์ชันตัวท็อปแค่ไม่มีซันรูฟ
อืม นี่นะ ตรงนี้ก็เล่นตรงนี้ได้มี
อืม
Paddle Shift นะคะ เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะคะ
ใช่ ครบเลยไงตัว
อ่านี่ได้
ฟังก์ชันตัวท็อปอะแต่แค่เป็น body ตัวรอง
เอาเมื่อกี้เราไปเปิดไฟฟ้าตรงนู้นเราก็นึกว่าเราเป็นไฟฟ้า
อ่ะ อันนี้มันปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด ครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน สวยเลยนะผมเชื่อนะ
หนู อืม
รถในฝันของใครหลายๆคน
หนูชอบอย่างหนึ่งนะ ก็คือว่า
พับราบเรียบ
ใช่พับเรียบ Honda ถ้าถ้าให้เทียบนะ Honda กับ Toyota คือ Honda เขาจะพับเรียบเลยอะพี่สังเกตได้
โตโยต้ามีขั้นบันไดขึ้นมา
ใช่คือเขาพับเรียบคือสามารถปูที่นอนนอนได้ เก็บของได้เรียบเลยนะคะอ่ะก็สนใจทักมาได้เลยนะคะสี่แสน
ปะเราไปเก็บ
นิดๆเอง
เอช อาร์ วี หน้าใหม่สองคันที่จอดกันอยู่ดีกว่า
อ่า
มี อาร์ เอส หนึ่งคันนะครับมี อี แอล หนึ่งคันมาน้องเขาเช็ดอยู่ไม่เป็นไรเราถ่ายเลยนะคันนี้ อาร์ เอส นะครับตัวท็อปเลยปีสองสามไมล์ประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน หนึ่ง
อ่าเป็น
แปดหกเก้า
เป็นตัว
ใช่ป่ะ
E E H E V ไม่อยู่ประมาณ
ไมล์เท่าไหร่
หกหมื่น กับสี่พันโล
หกหมื่น พี่จำผิดคัน
ไม่ หกหมื่นสี่พัน โลค่ะคันนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะ หน้าตัวท็อปจะเป็นแบบนี้นะคะพี่จ๋า
เนี่ยกระจังหน้าเขาสวยมากเลยนะ
ใช่ คือรุ่นนี้ออกมาตัวท็อปตัวรองท็อปหน้าตาจะไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือน
เออ แบบปีเดียวกัน
แล้วดูดิ มีขีบแดงนะเป็นแบบสายฟ้าฟาดฟิบเห็นไหมสวยอ่ะ
เออ ใช่
ฮ่า
เอกลักษณ์นิดๆหน่อยๆนะเขาก็แบบว่าแต่งมาให้นะคะ
ล้อก็หล่อหวานหนึ่ง ล้ออย่างเท่
นี่ ล้อเป็นสีเทาดำนะคะ
ครับ
ตัวนี้ราคาอยู่ที่
ล็อก
แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน แต่เป็นปียี่สิบสามนะพี่เป๊ก แล้วก็
แปดหกเก้าผ่อนอยู่หมื่นหมื่นสี่
คือรถรุ่นใหม่ๆเขาจะมีในเรื่องของความปลอดภัยอ่ะ ก็คือแบบเวลาเราปิดประตูเนี่ยรถเขาจะล็อกอัตโนมัติเลยนะคะ
ใช่ กุญแจอยู่นู่นอ่ะในเซฟนะครับอ่ะมาดูปิดท้ายกันที่คันนี้ครับเอาวันนี้พาดู
อ่า
SUV crossover ล้วนๆเลย
เออ
นะเครื่อง พันห้าร้อย นะครับเพราะว่าไอเนี้ย เอช อาร์ วี ก็เครื่อง พันห้าร้อย นะสำหรับตัวรุ่นใหม่เขา
ค่ะ
คันนี้เป็นตัว อี แอล ไหม
ใช่ไม่ใช่ค่ะ เป็นตัวเออใช่ อีแอลนะคะเป็นตัวอีแอล
อี แอลไม่สี่หมื่น
ซึ่งพี่ดูหน้าตาเขาปีเดียวกัน แต่ว่าตัวท็อปกับตัวรองท็อปน่าจะ
อันนั้นดุกว่า
ใช่หน้าตาจะแตกต่างกัน ตัวนี้หนูถ้ามองเผินๆนะจะออกมาเหมือนแนวแบบแนวรถไฟฟ้าเลยอะเพราะรถไฟฟ้าจะหน้าตาไม่ค่อยมีกระจังหน้า
อ่าใช่อี วี
ในความรู้สึกหนูนะ
ใช่ครับ
แต่หนูไม่รู้นะว่าท่านผู้ชมคิดเหมือนหนูหรือเปล่านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว อี เอช อี วี หนึ่งจุดห้า อี แอล ปียี่สิบสอง ไมล์สี่หมื่นโล คันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ค่ะพี่เป๊กจะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน หมื่นสามพัน
อ่า
ปลายๆ หมื่นสี่พัน ต้นๆไหม
ผ่อนประมาณหมื่นสามพอดีเลยหนึ่งเพราะพี่จำได้ว่าถ้าเจ็ดเก้าเก้าผ่อนหมื่นสามสี่ร้อย
อ่า อ่า
อันนี้มันถูกกว่าสองหมื่นก็คือลดไปสี่ร้อยนะครับผ่อนหมื่นสามฟรีดาว
อ่าก็ ฟรีดาวจัดยอดได้เต็มค่ะ เป็นรถทำงานสองระบบนะคะใครสนใจที่แบบหน้าตาตัวนี้
ใช่
บางคนเขาแบบไม่ได้แบบ ลองท็อปบางทีเขาชอบหน้าตาพี่เป๊ก บางคนเขาชอบหน้าตาแบบนี้ก็คันนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ ทะเบียน สามสามหนึ่งห้า ก็เป็นรถอีกหนึ่งคันที่ยังว่างอยู่ค่ะพี่เป๊ก แล้วก็พอแล้วเนาะ
พอแล้ว
<laughs> แล้วก็จะมีสองคันนี้ที่เป็นเจ็ดที่นั่งเราไม่ได้พาดู
อ่ะ อันนี้เป็นเจ็ดที่นั่งนะครับตัว V นะครับแล้วก็อันนี้เป็นตัวพรีเมียมสีขาว
อ่า อ่ะเดี๋ยวหนูบอกราคาให้ก็ได้ Corolla Cross หนึ่งจุดห้า Premium เอ้ย
ไม่ใช่เวลอส
Veloz หนึ่งจุดห้า Premium นะคะ เป็นเจ็ดที่นั่ง เครื่อง หนึ่งจุดห้า ปี ยี่สิบสอง ไมล์ เก้าหมื่นหกแสนส สามหมื่นห้าพัน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเซียนต้าเจ็ดที่นั่งเป็นตัวหนึ่งจุดห้า
ปีใหม่ด้วยนะคันนี้ปียี่สิบเอ็ดป่ะ
วี ปียี่สิบเอ็ดค่ะตัว หนึ่งจุดห้า วี นะคะได้สไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยเป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง
ใช่ไปสไลด์โชว์ไป
ไม่แปดหมื่นสี่พันโลปียี่สิบเอ็ด
นี่แท็บแบบนี้
ห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน เอ่อ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน
มันเหมือนเป็นรถตู้เล็กอ่ะ เหมือนเป็นรถตู้เล็กเลยนะ มีจอมีกล้องเนี่ยทะลุไปได้เลยนะครับ
ใช่นี่
ทะลุไปได้เลย
สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยค่ะ เป็นรถ เอ่อรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งแต่เป็นเครื่อง
ครับ
หนึ่งจุดห้า นะคะใครไม่อยากได้แบบรถใหญ่อยากได้รถเล็กๆนะคะบางทีเขาไปขนสุนัขนะอย่างเงี้ย
เหรอ
บางทีแบบว่าลูกค้าอ่ะแต่ว่าคนนั่งได้นะคะพี่
ขึ้นง่ายไง นั่งเลย
แต่คือลูกค้าน้ำหนึ่งอ่ะบางทีเขาซื้อไปอ่ะเนาะเขามีน้องหมาเขาก็พับเบาะได้ได้เรียบเนาะก็ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยค่ะเอาละค่ะนะคะคลิปนี้น้ำหนึ่งกับพี่เป๊กต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ใช่ สวัสดีครับ